สวัสดีครับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดคลิปจาก Facebook นะครับซึ่งก็จะมีวิธีการทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปทำกันได้เลยนะครับเพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก Facebook นะครับมาอยู่ในมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องเที่ยวไปดาวน์โหลดแอปนะครับให้เปลืองเมมนะครับ ก่อนที่จะไปทำนั้นก็อย่าลืม Subscribe ช่อง Yasee Channel ด้วยนะครับ เราไปเริ่มทำกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในแอป Facebook แล้วนะครับทีนี้ก็ให้เรานั้นไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการที่จะดาวน์โหลดนะครับซึ่งของผมจะไปโหลดคลิปวิดีโอใน เพจของผมนะครับที่ชื่อว่ายาซีสอนตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยมือถือนะครับ ทีนี้พอเราเข้าไปนะครับเราก็จะเห็นคลิปวิดีโอหลากหลายนะครับคลิปก็ให้เรานั้นเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการนะครับ โอเค สมมุติว่าผมต้องการที่จะ
สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการพูดหน้ากล้องยังไงนะครับให้เกิดความมั่นใจ
เลือกคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็ให้ไปติ๊กที่
หลักๆอันดับแรกก็คือให้ความ
คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ติ๊กที่จุด3 จุดนะครับที่ขึ้นมานะครับก็ให้เรา
ที่เราต้องฝึกกันบ่อยๆนะครับเพื่อที่ จะทำให้เรานั้นมีความเคยชินกับกล้องมือถือหรือว่ากล้อง
คัดลอกลิงก์นะครับ
ที่เราจะ
แล้วก็ออกจาก Facebook นะครับก็ให้เราไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็ให้เรานั้นกดวางลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้นะครับ โอเค วางนะครับโอเคนะครับพอเรากดวางเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราทำการ แก้ลิงก์ของเราเมื่อกี้นะครับ ให้เราไปลบตัว ที่เป็นตัว M นะครับข้างหน้าทั้งหมด HTTP นะครับให้เราลบออกให้หมดนะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์คำว่า M basic นะครับ M B A S M B A S I C นะครับ แล้วก็กดไปครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับการแสดงตรงนี้จะต้องแสดงเป็น ลักษณะของเดสก์ท็อปนะครับก็คือให้เราไปคลิกที่จุด3จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ ข้างล่างนะครับก็จะขึ้นว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับก็กดที่ติ๊กถูกนะครับมันก็จะประมวลผลมาเป็น เวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะครับที่เราก็คลิกก็ให้เรานั้นไปคลิกที่คลิปวิดีโอนะครับที่เราต้องการดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับก็ให้เรานั้นติ๊กที่จุด3จุดนะครับ แล้วก็ติ๊กดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าไฟล์ที่เรา ติ๊กดาวน์โหลดเมื่อกี้กำลัง จะดาวน์โหลดลงเครื่องดูนะครับก็ให้เรานั้นรอสักพักหนึ่งนะครับเพื่อที่ เขาจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราไปคลิกเปิดได้เลยนะครับ
วิธีการ
ทีนี้
กดหน้ากล้องยังไงนะครับคลิปความมั่นใจ
คลิปวิดีโอก็จะมาอยู่ในเครื่องของเรานะครับเราไปดู
ซึ่ง หลักๆอันดับแรกก็คือเป็นความ
นะครับคลิปที่เราดาวน์โหลดมาไปที่แกลเลอรี่นะครับ แล้วก็ไปเลือกอันนี้นะครับที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีคลิปเราขึ้นมานะครับ ให้เราเห็น อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก Facebook โดยเราไม่ต้องดาวน์โหลดแอปให้หนักเครื่องนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และก็ที่สำคัญกดแชร์เพื่อที่จะบอกต่อเพื่อนๆนะครับ